Puzzle Game สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Stray Cat Door นะคะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแมวน่ารักน่ารักใสๆค่ะ เป็นเกม puzzle นะคะ ใครที่ชื่นชอบการแก้ปริศนาแล้วก็พวกแมวเนี่ยค่ะ น่าจะชื่นชอบเกมนี้นะคะ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ มา อ่ะ เข้ามาแล้ว เออฮะ ตรงส่วนนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะ เขาก็แค่บอกไปนู่นนี่นั่นนิดหน่อย แล้วก็บอกว่ามี Twitter นะ งั้นเราก็มาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ มา เริ่มกันที่ stage แรกเลย โอเค ให้กดที่หน้าต่างได้เลย อือฮึ โอเค stage แรก อ่าฮะ เขาสอนก่อนค่ะ ให้เรากดใช้ item กดที่ item แล้วก็กดค้างไว้จะซูม ทีนี้ก็สามารถ search ได้ เปิดประตูแล้วก็คลิกที่ประตูได้ โอเค อือฮึ อืม ตรงนี้อะไรอ่ะ โอเค ได้กระดิ่งมานี่ แล้วกระดิ่งเอาไปใช้ตรงไหนล่ะ ตรงนี้ทำอะไรอ่ะ ประตูล็อกแฮะ อืม ขอ search ดูตรงนี้หน่อยสิ หมุนไม่ได้แฮะ อืม หมุนไม่ได้ กดไม่ได้ด้วย งั้นเราต้องออกมาก่อน ตรงนี้ป่ะ เนี่ย เอาไปที่คุณกบ เฮ้ย นั่งทับอะไรอ่ะ เออ หลบหน่อยได้ไหมคะ แล้วตรง อ่าว่าละ คลิกได้ งั้นก็ อ่ะ คลิกตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้เหรอ โอเค อ่า ได้มาเป็นรหัสผ่านนะ อันนี้รหัสผ่านตรงไหนเนี่ย อืม งั้นเก็บไว้ก่อนละกันนะ แต่จำไว้ก่อนค่ะ มา ทีนี้ต้องคลิกดูตรงอื่นบ้างละ ตรงนี้มีอะไรล่ะเนี่ย มีถังน้ำ ขอบคุณ ถังน้ำก็เอารองน้ำก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค ได้มาละ แล้วตรงไหนต่อดีล่ะ ตรงร่มนี้ อะ ตรงถังขยะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ได้ puzzle มาแล้ว เอ๊ะ อันแรกเขาคลิกไงนะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปดูใหม่แป๊บนึงค่ะ สักครู่ นี่ไง อือฮึ จำได้ไหม ไม่เลย เดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ก็ได้มั้ง อ่า ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ต้องมาเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ ใช่ไหม เอ่อ ตรงนี้ป่ะ ถูกละ โอเค ถูก โอเค ได้จิ๊กซอว์อันแรกมาแล้ว งั้นต่อไปที่ตู้นี่ล่ะ ฮะ โอ้ ให้ใส่เลข ตามสีเรือนแน่นอนอะ เดี๋ยวขอไปดูรหัสเรือแป๊บนึงนะคะ โอเค มี เก้า สี่ แล้วก็สามนะ ได้ จำไว้ สามเขียว เก้าฟ้า ต้องค่อยๆจิ้มไปทีละเลขก่อน โอเค แล้วก็สีเหลืองค่ะ มา เรียบร้อย อ่า จิ๊กซอว์ชิ้นที่สอง ขอบคุณ ทีนี้ล่ะ ร่มตรงนี้รูอะไรอ่ะ เอ๊ะ จิ๊กซอว์นี่ หยิบเลยไม่ได้เหรอ โอเค งั้นลองใช้น้ำดู อ่า ได้จริง มา ชิ้นที่สามก็ได้มาอย่างรวดเร็วนะคะ ในทีนี้ล่ะ ชิ้นที่สี่ เอาจากตรงไหนล่ะ อืม เออบูธไม่มีแล้วมีอะไรต่อนะ ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ดูอีกอะจักรยานเหรอ ไม่ฮะ ก็ตรงนี้ไปแล้วไม่มีอะไรคลิกเพิ่มได้ แล้วมีตรงอื่นคลิกเพิ่มไหมเนี่ยเหลือตรงนี้แค่เข้าซูมเข้าใกล้ได้เองเหรอ อืม กดอย่างอื่นเพิ่มไม่ได้ฮะ ไม่มีของให้เราเก็บเพิ่มด้วยฮะ เอิมแล้วตรงไหนล่ะเนี่ย อ่ะ หนูทำอะไรอะ มีขยับด้วย ประตูตรงนี้มีอะไรเพิ่มไหม ไม่มีเหรอ อืม ถังขยะล่ะ ก็เก็บไปแล้วอะ ตู้จดหมายก็เก็บไปแล้ว แม่พระเจ้า เปิดมาด่านแรกฉันก็โชว์ความเดือดให้กับคุณผู้ชมดูเลยแล้วเนี่ย เอ่อ ต้องเข้าใจหน่อยนะคะคุณผู้ชมว่าเราก็ไม่ได้เก่งการแก้ปริศนาอะไรมากมาย แต่ก็ชื่นชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วนะ ถึงแม้จะเล่นได้แย่ก็เถอะนะ เดี๋ยวจังหวะนี้ก็ขออนุญาตคลิกไปมั่วๆก่อนละกันนะ เผื่อมีบางส่วนที่เรายังคลิกไม่โดนนะคะ อืม ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้วนะ ตัวเลขเนี่ย เลขกับหลังในแอ่งน้ำเงาสะท้อนอะไรทำนองนี้เขาไม่น่าเล่นถึงขนาดนั้นมั้ง นี่ด่านแรกเองนะ มันยากไปหรือเปล่า มันเหลือตรงไหนอีกบ้างนะที่เรายังไม่ได้คลิกเนี่ย อืม ร่มก็คลิกไปแล้วอะ น่าจะจบแล้วด้วยตรงเนี้ย เฮ้ย นี่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ฉันต้องหาให้เจอสิว่ามันอยู่ตรงไหน อืม ตรงไหนแล้วเนี่ย ประตูนี้ก็ไม่น่าใช่นะ คือไม่มีอะไรเพิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย เออ เพิ่งนึกได้ แล้วตรงจักรยานที่มันเป็นกล่องนั่นน่ะ เออ พระเจ้า ไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย ถ้าไปถูกเราก็ไม่นึกว่ามันจะกดได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเต้นด้วย โอ้ดูท่าน้องเขาสิ หมุนอีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ เออ ไม่หรอ งั้นเราไปก็ได้อุ๊แมวฟ้า นั่นมันโดราเอมอนเหรอ เออ โอ้ยน้อง เอาแมวจรมาเลี้ยงนี่นา อือฮึ ก็ตามชื่อก็น่าจะบอกอยู่แล้วนะว่ามันเป็นแมวจรจัดอะ งั้นต่อไปเราก็มาเข้าเริ่มกันที่ stage สองเลยก็แล้วกันนะคะ ไป มาค่ะ stage สองคราวนี้จะเป็นอะไรกันนะ โอ้ด่านคริสต์มาสน่ารักจังเลย งั้นเริ่มไงดีล่ะ โอ้ เก็บเทียนได้ เก็บไม้ขีดได้ จุดเทียนแน่นอนค่ะจังหวะนี้ combine กันได้ไหม เออหยิบมาได้ไหม อืม เอาอันนี้มา combine โอ้ไม่ได้เหรอ อ่ะ เก็บตุ๊กตาซานตาคลอสได้ด้วย แล้วตรงนี้อ่ะไว้อะไรอ่ะ อืม เดี๋ยวค่อยกลับมาดูแล้วกัน ปิดไฟได้ด้วย มืดเลยฮะ แล้วตรงนี้เราต้อง เอาน้องกลัว ไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟให้ โอเค ดีขึ้นไหมน้อง โอเค น้องเขาดีขึ้นแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองดู โอ้ มีตุ๊กตาเรนเดียร์ด้วย งั้นซานตาคลอสกับเรนเดียร์น่าจะต้องอยู่ด้วยกันแหละ เปิดไฟไว้ ตอนนี้ก็น่าจะยังเก็บอะไรไม่ได้นะ งั้น เอาอะไรมาวางได้อะโอ้ nutcracker เล่นเก็บถั่วได้ด้วยฮะ ตู้ตรงนี้กดได้ไหมไม่ได้หรอ แต่เทียนใช้ได้ค่ะ จุดไฟได้เลยเอ้า ไม่นะ ฉันขอโทษด้วยคุณ snowman แต่เราไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะ เออฉันจะบาปมั้ยเนี่ย แล้วตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ให้ดึง ดึงดาวเขียวกับแดง แต่เรายังไม่รู้รหัสเลยฮะ เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังแล้วกันนะคะ งั้นตอนนี้ก็มาปริศนาตรงนี้ก่อนก็แล้วกันค่ะ มา ตรงนี้ อ่ะ ว่าแล้วเชียว โอเค อันนี้ง่ายฮะ โอเค ได้ชิ้นที่สองมาแล้วค่ะ ทีนี้ล่ะ อืม แก้ปริศนาตรงไหนต่อดีนะ เรามั่นใจนะคะว่ามันต้องมีปริศนากับต้นคริสต์มาสนี้แน่นอนนะคะ เพียงแต่ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ นึกออกแล้ว นี่ไง ปิดสวิตช์ไฟดูสิ พอต้นคริสต์มาสสว่างไสวตอนกลางคืนนี่ไง ว่าแล้วเชียว ไม่ต้องกลัวนะน้อง มีต้นคริสต์มาสอยู่ ยังกลัวอยู่หรอ โอ้ไม่เป็นไร งั้นเราเปิดไฟให้ไม่ต้องห่วงนะ เรียบร้อย ดีขึ้นไหม ใช่ น้องเขาดีขึ้นค่ะ มา คุณ nutcracker คะ ขออนุญาตช่วยหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ชิ้นที่สามมาแล้วนะคะ ทีนี้ล่ะ ปริศนาสุดท้าย เกี่ยวกับนาฬิกานี้แน่นอนค่ะ แต่แล้วเราจะไปหารหัสผ่านจากไหนล่ะ อืม ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ เอาเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ โอเค บื้อเองค่ะทุกคน ขออภัยในส่วนนี้ มันต้องเป็นเขียว เขียว แดง แดง เขียว เอ๊ะ ถูกเปล่า เอาไม่ เขียวเดียว กำ เอาใหม่นะ เอาใหม่ค่ะทุกคน มันต้องเขียว แดง แดง เขียว แดงนะ โอเค จำไว้นะคะทุกคน มา เขียว แดง แดง เขียว แล้วก็แดงอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย ครบสักทีหนึ่งสี่ชิ้น ทีนี้ก็ได้เวลาไปเปิดประตู แต่ขอดูน้องเขาเต้นก่อน หมดแล้วเหรอ โอเค หมดก็หมดนะน้อง มา งั้นเราก็เข้าสู่ cutscene ต่อไปค่ะ โอ้ คราวนี้แมวส้ม ไอ้น้องน่ารักจังเลย เล่นกับน้องเหมียวด้วย อือฮึ โอเค stage สองผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ได้เวลาลุยกันที่ stage สามค่ะ เออเราเพิ่งสังเกตนะคะว่าพอเราผ่าน stage หนึ่ง stage สองไปแล้วอะค่ะ มันมีของเล็กๆให้ด้วยนะคะ นั่นน่ะ งั้นเราไป stage สามกันดีกว่าค่ะ ไป บอกตามตรงนะคะว่าเพลงเกมนี้มันก็เพราะดีจริงๆอะ รู้สึกว่าเพลงไม่ค่อยซ้ำกันด้วยนะ งั้นตอนนี้เรามาทำอะไรดีล่ะ ตรงนี้ เปิดไม่ได้แฮะ แสดงว่าต้องไปหากุญแจมาไขแล้วนี่อะไรอะ มีสี่หนึ่งสองสามสองหนึ่งหนึ่งสามสี่สองสี่สามอะไรล่ะเนี่ย โอ้ มีคุกกี้แมวด้วย น่ารักจัง อะ รหัสต่อ แดงกระต่าย เหลืองผีเสื้อ ปลาฟ้า แล้วก็ดอกไม้สีชมพู สีคุ้นๆนะ อ๋อ นึกออกแล้ว นี่ไง ในจานนี้ค่ะ แสดงว่าสีแดงก็เป็นกระต่ายสี่ แล้วก็ชมพูตามพวกนี้ มั่นใจว่าใช่แล้ว น่าจะใช่นะ งั้นไปเก็บของอย่างอื่นเพิ่มเติมก่อน เรายังไม่รู้ว่ารหัสตรงนี้ใช้กับอะไร อืม ว่าแต่ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง น่าจะเป็นรหัสไอ้ที่เราเห็นเมื่อครู่ แล้วอันนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อแล้วกัน งั้นเอาพวกมาขุดก่อน โอเค เรียบร้อย ในนี้มีอะไร รองเท้าเหรอ หรือว่าหนึ่งหนึ่ง อันนี้ โอ้ ตัวเลขเป็นยี่สิบแปด แสดงว่าไอ้ก่อนอันนี้ไม่ศูนย์ศูนย์ก็สิบเอ็ด ส่วนอีกอันนึงก็หกสิบเก้านะคะ ถ้าเอาเรามาเอามารวมกันแล้วก็จะเป็นเลขประมาณเอ่มนั่งคำนวณสักครู่นะคะ มาเป็นหนึ่งร้อยแปดค่ะ ได้ละ อ่า ชิ้นส่วนแรก ขอบคุณ ทีนี้ล่ะ เราเอาอะไรต่อดี ตรงนี้มีดอกไม้ฮะ มารดน้ำต้นไม้ก่อน โอ้ ชิ้นที่สองอยู่นี่เอง ง่ายจังเลยชิ้นนี้ แล้วตัวรหัสนี้ อืม อันแรกมั่นใจว่ามันคือสีแล้วล่ะค่ะ เพราะเป็นหัวกระต่ายสีแดงอะนะ อันที่สองก็เป็นดอกไม้ก็คือหนึ่ง เป็นสี่หนึ่งนะ สาม สามผีเสื้อเป็นเหลือง แล้วก็อันสุดท้ายเป็นปลาคือสอง โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ งั้นเราก็มาทำ puzzle ตรงนี้กันค่ะ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ก็ต้องกดนี้ก่อน ตามระดับนี้ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เดี๋ยวนึกออกแล้ว หนึ่งต้องเป็นสีดอกไม้ ฟ้าสอง เหลืองสาม แล้วก็แดงสี่ เพราะมันเป็นอันสุดท้าย อะ อะไรอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวเอาคุกกี้ไป อ๋อ นี่ไง มาแล้วเชียว ขอบคุณสำหรับชิ้นที่สามนะเธอ ทีนี้ก็มาต่อกันที่ puzzle อีกอันนึงแล้วกัน อะไรอะ รอยเท้าเหรอ อืม ตรงนี้ปะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวขอไปดูรหัสหินใหม่อีกรอบนึงค่ะ น่าจะนับแค่สีมั้งเนี่ย แล้วก็เป็ดสาม แล้วก็กบสี่ โอเค เป็นสี่สามสี่นะ มา ลองกดดูค่ะ อันนี้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ และห่านก่อนก็หนึ่ง สอง สาม แล้วกบก็สี่ อ่ะ ได้ละ เออ รหัสอันนี้ง่ายดีแฮะ กุญแจมา ใช่กุญแจในสมุดปะ เดี๋ยวลองกดดูสิ อ่ะ เปิดมา มี โอ้ จิ๊กซอว์ส่วนซ้าย ขอบคุณมาก ว่าแต่ไม่มีในเรื่องอะไรในสมุดให้หน่อยเหรอ เดซี่ น้องดีใจใหญ่เลยค่ะ โอเค ทีนี้ก็ได้เวลาไปดู cutscene ต่อไปกันเลย ปะ โอ้ คราวนี้แมวเขียว น่ารักจังเลย น้องเป็นแมวสมุนไพรเหรอ อ่ะ น้อง น้องไปเหล่สาวไม่ได้นะ ตาย ยังไม่ได้จับมันทำมันใช่ไหมเนี่ยเธอ อ่า สเตซี่โผล่มาแล้ว แต่เราคิดว่าจะขอพักไว้ก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ตามเดิมนะคะ ถ้าทุกคนที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วดีไม่ดี part สองก็ออกจะออกมาไวหน่อยก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.